เมื่อวานเรื่องราววอลเลย์บอลหญิงเองโอ้โหก็ก็มีข่าวสำคัญหลายๆอย่างเพราะโค้ชยะเองนะครับก็ได้มีการแจ้งข่าวร้ายนะครับนักกีฬาคนสำคัญเจ็บสามคนแล้วก็พูดถึงเรื่องของแผนใน
ครับ
VNL แล้วก็การไปโอลิมปิกเนี่ยเขาก็บอกตามตรงพูดตรงเลยว่ามันก็ยากนะครับก็เรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับก็โค้ชยะบอกว่าการเตรียมทีมเนี่ยเก็บตัวมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัจฉรพรคงยศก็กำลังป่วยนะครับก็แต่ว่าตอนนี้คงไม่น่ามีอะไรมากเดี๋ยวคงจะกลับมาได้ครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าผลเนี่ยออกมาเป็นอย่างไรนะครับส่วนชัชชุอรโมกศรีกับวิภวีศรีทองก็ได้มีการเช็คหัวไหล่ครับคิดว่ายังไร้ปัญหานะครับส่วนทางเจ้าแป้นปีนุชแป้นน้อยเองก็กลับมาประมาณปลายเดือนนี้นะครับผมส่วนทางแผน VNL นะครับใน VNL เนี่ยได้มีการหารือกับทางสมาคมสตาฟโค้ชแล้วก็พอแข่งที่บราซิลเสร็จนะครับก็กลับมาไทยแล้วบินไปมาเก๊าแล้วกลับมาไทยต่อด้วยการบินไปฮ่องกงก็สามารถเปลี่ยนนักกีฬาได้ตลอดนะครับก็กลับมาไทยเนี่ยก็คงจะหาคนที่สมบูรณ์ที่สุดไปแข่งขันนะครับเพราะยังไม่รู้ว่ากลับมาจากแต่ละสนามเนี่ยใครจะเจ็บอะไรยังไงบ้างก็ต้องกลับมาฟื้นฟูนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับโดยเฉพาะการพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยู่ต่างประเทศซ้อมได้ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็คิดว่ามันน้อยไปนะครับกลับไทยซ้อมเท่าไหร่ก็ได้ดูแต่ละวีคใครทดแทนได้ก็ก็ทำกันไปแล้วก็เน้นไปที่ตัวหลักนะครับถ้าสมบูรณ์น่าจะทุกสนามเนี่ยถ้าไม่สมบูรณ์ก็มองว่าเอาเด็กรุ่นใหม่มาทดแทนได้คงไม่ได้ไปฝึกซ้อมตลอดที่ไทยนะครับผม
อ่ะคือก็มีสามประเด็น
ครับ
นะครับอย่างที่ปั๊บบอกก็คือเรื่องของ อ่านักเตะการบาดเจ็บของนักกีฬาเพราะว่าชัชชุอรกับวิภาวีเนี่ยเขาเจ็บไหล่
อ่า ครับ อืม
นะครับส่วนเพียวเนี่ยข่าวล่าสุดก็ประมาณว่าติดเชื้อแต่ไม่รู้ติดเชื้ออะไรเดี๋ยว
อืม อืม
ตามข่าวกันต่อไปนะครับแล้วก็ติดเชื้อกำลังรักษาตอนนี้เพียวเองก็อยู่โรงพยาบาลปิยเวชด้วย
ครับ อืม อ่า
นะครับส่วนแผน VNL เขาบอกว่าไปซ้อมไปถ้าไปอยู่ต่างประเทศเลยเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะจัดสนามซ้อมให้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งแต่ถ้ากลับมาไทยเนี่ยอยากซ้อมเท่าไหร่ก็ได้
อืม ครับ
นะฮะก็เลยบราซิลเอาจริงๆมันก็เข้าเรื่องของโปรแกรมแต่ละสนามเนี่ยมันก็เข้าทางของแผนของทางสมาคมของทีมด้วยเพราะว่ากลับจากบราซิลมันก็มาที่มาเก๊าฮ่องกงเนี่ยมันก็โซนเอเชียละ
ครับ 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 อืม
มันก็ง่าย
อืม
นะครับส่วนโอลิมปิกนะครับโค้ชยะเองเขาก็บอกว่าเพราะว่าปีนี้เนชั่นลีกอ่ะ
อืม อืม
แต่ละทีมเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าจะมาแข่งเนชั่นลีก เขามองว่า ทีมที่มาแข่งเนี่ยบางทีมเขาได้ไปโอลิมปิกแล้วฉะนั้นเนี่ยในรายการเนชั่นลีกเนี่ยพวกที่ได้ไป
อืม อืม
<coughs> พวกที่ได้ไปโอลิมปิกแล้วเนี่ย จะเอาทีมมาเตรียมเพื่อปูทางไปสู่โอลิมปิกมันทำให้โอกาสของทีมชาติไทยในการเจอกับพวกทีมระดับโลกเนี่ยมันยากขึ้น
อืม
โค้ชยะเองก็บอกว่ามันอาจจะยากในปีนี้แต่ว่าไม่ใช่ว่าปีต่อไปจะไม่หวัง
อืม อืม
ถ้าปีนี้ไม่ได้เดี๋ยวโอลิมปิกข้างหน้าก็ อาจจะอยากทำให้ได้นะครับเรื่องของ
อืม
ranking สำคัญจะพยายามทำให้ ได้มากที่สุด
ครับ
นะครับลองไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์ได้นะทาง YouTube Thairath Sport หรือทาง
ครับ ใช่
TikTok Thairath Sport
ใช่ครับ
ก็ต้องทำให้เต็มที่
อืมอืม
นะครับเป้าหมายของเราก็คือการให้ติดหนึ่งในสิบของอันดับโลกให้ได้
อืมอืม
นะเพื่อได้คว้าตั๋วไป โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนข่าวของเพียว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันต่อนะครับ ในไทยรัฐสปอร์ตแล้วกัน เพราะว่าวันนี้มีงานแถลงข่าววอลเลย์บอลชายหาด
อืม ครับ
นายสมพร นายกสมาคมกีฬา
อา
วอลเลย์บอลเนี่ยก็เพิ่งพูดถึงประเด็นนี้ด้วย
ครับ
นะครับ